เนี่ยนะคะก็เป็น
อืม
Mitsubishi
ค่ะ
อ่าแอดเออ Attrage เนาะคันนี้ หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัวนี้
จ้ะ
Eco Car เนาะราคาอยู่ที่สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทอ่า
ค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะไมล์แท้สามหมื่น
ใช่ค่ะพี่
โล อันนี้จะเป็นตัว
อืม
จี แอล เอ็กซ์
อ่า จี แอลเอ็กซ์
อ่า
แล้วจัดนี่จัดได้เต็มไหมพี่เหมียว
จัดได้เต็มเลยค่ะ คันนี้ผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณ
โอ้โห
หกพัน บาทเท่านั้น หกพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองต่อเดือน
เออถือว่าแบบคุ้มเนาะพี่เหมียวเนาะ
คุ้มปี สองพันสิบเจ็ด
โอ้
นะคะ
รถแค่สามปีใช้มาสามปี
ถูกต้องได้รถตัวใหม่ เดี๋ยวดู body อันนี้จะเป็น body ตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ อันนี้โฉม
ใช่กระจังหน้าโครเมียมนะคะนี่ตัวแบรนด์ของ Mitsubishi นะคะตัวนี้
ค่ะ ค่ะ อ่าอันนี้ตัวไฟใหม่ ไมเนอร์เชน เรียบร้อยแล้วสำหรับ อีโก้คาร์ ตัวนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆ
ค่ะพี่
ไม่เคยติดแก๊สเลยจริงๆ คันนี้นะคะ
อือหือตัวนี้ถือว่าครบเครื่องเนาะไม่เคยติดแก๊สด้วยอีโคคาร์ไม่เคยติดแก๊สถือว่าเครื่องยังดีอยู่เลยนะคะ ตัวนี้
ใช่
นี่มีไฟตัดหมอกครบนะคะ
นะคะ เดี๋ยวดูตัวนี้จะมีไฟเบรกนะคะ เวลาเบรกเนี่ยไฟเบรกก็จะขึ้นตรงนี้เลยแดงเอียดเรียบร้อยนะคะ
<laughs>
ตัวนี้สำหรับคันนี้ ออปชั่นเกินตัวจริงๆสำหรับ Mitsu Attrage นะคะ ตัว Eco Car อ่ะเดี๋ยวดูรอบๆอ๋อยุโรปพวกรถรุ่นใหญ่ๆ เห็นป่ะ
อือฮึ
เขาผลิตออกมาเนี่ยเขาพยายามทำให้ออปชั่นมันเยอะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
นะคะ มันจะได้ดูหรูหราอ่ะ
อ่าดูเข้ามาก่อนได้เลย
ส่วน ในของพวกตัวเอ่อเครื่องเสียง อันนี้สามารถที่จะดู
จ้า
ดี วี ดี ได้
โอ้โห พี่ปกติอีโคคาร์นี่มีแค่
ดีวี ดีทีวี ดูได้หมด
M ซี ดี เอ็ม พี สาม นี่มี ดี วี ดีมาได้ด้วยเลยอืม
ใช่ อันนี้ดูได้หมดนะคะแถมยังมี Air เอ่อ Air
แอร์
Airbag เอ
แอร์แบ็ก
บีเอส ครบนะคะ
อ่า
ตัวนี้ไม่ต้องห่วง่นะคะ
ใช
การันตีสภาพแน่นอนนะคะ Cruise Control ทุกอย่างมีหมด
ตัวนี้ อืม พวงมาลัย multifunction ด้วย
ใช่
นี่
ดูสิ ดูบลูทูธก็มีราคาขนาดนี้ที่ไหน้ได้เนี่ย
ดู โอ
ถามจริงๆ
คุ้ม
ไม่มีหรอก
ใช่พี่
นะคะ ส่วนเบาะทุกอย่างสภาพป้ายแดงนะคะ
เบาะผ้าภายในดำ
โอ้โห ประหยัด
ประหยัดมากพี่
ประมาณสามแสนอะ
อืม
ขอป้ายแดงอะยังไงก็คุ้มดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เอง
อือฮึก็โทรติดต่อพี่มะเหมี่ยวหรืออ้อมก็ได้นะคะ ถ้าสนใจสองคันนี้นะคะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ
จ้ะ ค่ะ
อ่า เรายินดีให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำนะคะ ว่าจะออกรถใช้เอกสารอะไรบ้างออกรถได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะคุณลูกใช
ค่ะ ค่ะ
่
อ่านะเดี๋ยววันนี้ขอจบไลฟ์สดรอบที่สองไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ